มีอันใดต่อ มีอันใดต่อ
ขอโอกาสเจ้าค่ะหลวงพ่อ อัน โยมฝันวันก่อนแต่นี้หลวงพ่อบอกว่าตอนหลวงพ่อ เสียเลือด หลวงพ่อปาฏิโมกข์เมื่อคืน คือจิตมันจะ แต่โยมฝันเมื่อคืนนี้ไม่มีพุทโธเลยเจ้าค่ะสงสัยจะตายจริง มีแต่ฝันไปทั่วเจ้าค่ะ
อันนี้คนละเรื่องกัน ที่พูดอันนั้นให้ฟังไม่ใช่ฝัน เขาเรียกว่ามรณาสันนวิถี
ก็ไม่มีอะไร
ฝันก็ต่างหากว่า ฝันกับหมดอายุขัยมันไม่เหมือนกันนะ อันนั้นก็อารมณ์เหมือนกันมันคล้ายๆฝันแต่มันไม่ใช่ฝันแต่อันนี้ ก็ รู้ใช่ไหมว่าฝัน รู้เหรอทำไมรู้ว่าฝัน ผมก็ถามเฉยๆ
นะคะ
แล้วมันไม่มีอะไร แล้วฝันยังไง
มันไม่มีพุทโธหลวงพ่อ
เอาแล้วมันเป็นอะไร
ฝัน
แล้วจะไปเอาอะไรกับความฝัน
อันนี้ด้วยเจ้าค่ะก็เลยสงสัยหลวงพ่อบอกหลวงพ่อตอนนั้นหลวงพ่อมี
ความ
ปาฏิโมกข์แต่เราโยมฝันไม่มีพุทโธเลยหลวงพ่อสงสัยจะตายจริงกังวลอยู่
คนละอย่างกัน ฝันกับมรณาสันนวิถีคนละอย่างกัน <coughs> ฝันก็ฝัน มรณาสันนวิถีก็คือพวกหมดอายุขัย ของอาตมามันประเภทหมดอายุขัย ทีนี้มันไม่มีอะไร แล้วอาตมามันไม่มีอะไรให้ยึดติดไง มันก็เลยเห็นตัวเองอารมณ์ก่อนตายนะเห็นตัวเองนะนั่งสวดพระปาติโมกข์ ก็แค่นั้นแหละ แต่ทีนี้ ฝันของคนเรานะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสมีอยู่สี่ประเภท เลือกเอานะว่าฝัน ที่ฝันอยู่นะเป็นประเภทไหน บอกว่า หนึ่งบุพนิมิต สองจิตอาวรณ์สามเพศสังหรณ์สี่ธาตุกำเริบ มีอยู่สี่อย่างนะ หนึ่งบุพนิมิต ก็คือฝันเกี่ยวกับ กรรมดีกรรมชั่ว หรือความดีความชั่วอะไรต่างๆอย่างพระอย่างเนี้ย บางคนน่ะ บวชเข้ามาก็ไม่สนใจทำวินัยใช่ไหมล่ะ ไม่สนใจประพฤติปฏิบัติ พอนอนฝันก็ชอบฝันเห็นตัวเองอะนะเอาผ้าขาวม้ามัดหัวแล้วก็ แบกแหแล้วก็ของลงทุ่งลงท่านะ นั่นแหละ แต่บางองค์ก็ฝันว่าตัวเองห่มผ้าจีวรห่มอะไรมันเกี่ยวกับการกระทำของตัวเอง ฝันเกี่ยวกับการกระทำบางทีก็ฝัน <coughs> เกี่ยวกับข้อปฏิบัติของตนเอง เมื่อปฏิบัติไปแล้วจิตมันหน่วงอยู่กับมรรคนะอยู่กับการปฏิบัติ บางทีมันก็จะแสดงอุบายในความฝัน นึกออกไหม บางคนก็เห็นเป็นอสุภะอสุภัง เห็นร่างกายซากศพของคนตาย ร่างกายของตนเองก็ดีผู้อื่นก็ดี มันจะเป็นบุพนิมิต เป็นบุพกรรม เป็นเหตุของกรรมดีหรือกรรมชั่ว คืออันนี้พูดส่วนย่อนะ ถ้าขยายมากๆต้องมาหาขยายให้เขาก็ได้ <laughs> ก็คือเกี่ยวกับความดีความชั่ว อย่างสมมติว่า จะโชคดีหรือจะโชคร้ายอะไรอย่างนี้นะ ก็จะฝันเกี่ยวเนื่อง เข้าใจใช่ไหมอย่างนี้ ทีนี้อันที่สองนะ เขาเรียกว่า จิตอาวรณ์ อันนี้ฝันเลอะเทอะ คือ เป็นคนที่ไม่ค่อยมีสติ ชอบปล่อยจิต ตื่นเช้ามาออกไปทำการทำงานนะ แล้วก็คุยกับคนนั้นคนนี้ก็รับเอาอารมณ์ทั้งหมด ทางรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส อารมณ์อะไรต่างๆ ทั้งวี่ทั้งวัน ที่กระทบทางอายตนะภายในก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็รับเอาอารมณ์พวกนั้นเข้ามาเก็บไว้ในจิต พอมานอนก็จะเอาอารมณ์พวกนั้นมาฝัน บางทีไปทะเลาะกับคนข้างบ้านนี้ มานอนฝันว่ายังทะเลาะกันอยู่เลยก็มี เนี่ยเขาเรียกว่าจิตอาวรณ์ อันนี้ไม่มีผลอะไรนะ อันแรกนะมีผล อันแรกมีผลเกี่ยวกับ ที่เขาบอกว่าดวงดีดวงไม่ดีนั่นแหละ มันก็อาจจะมีเหตุบอก หรือมันเกี่ยวกับการที่เรา ประพฤติปฏิบัติตัวอยู่ประจำนะ เราทำตัวดีทำตัวไม่ดีอะไรต่างๆ บางทีมันฝันบอกเหตุ อย่าง เราทำไม่ดีอย่างเงี้ย มันก็ฝันบอกเหตุว่าเราจะประสบเหตุเพศภัย มีคนมาฆ่า ถ้าเรามีสติรู้ทันฝันประเภทบุพนิมิต เราก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม จากทำชั่วก็มาทำดี ใช่ไหมล่ะ แต่อันที่สองนี่ก็คืออารมณ์ล้วนๆเลย ไม่มีสติ ได้คุยกับใครก็ ปล่อยหมดนะ <laughs> ดีใจก็ดีใจไปกับเขา เสียใจก็เสียใจไปกับเขาทั้งหมดนะ เห็นไหมดูหนังบางทีเขาร้องไห้ก็ร้องไห้กับเขา เขาหัวเราะก็หัวเราะกับเขา พอไปนอนแล้วก็ไปฝัน อย่างนี้นะเขาเรียกว่า จิตอาวรณ์ก็คือจิต คืออารมณ์ อันที่สามจะเรียกว่า อะไรนะ เทพสังหรณ์ อันที่สามเทพสังหรณ์ สามแล้วเนาะ หนึ่งบุพนิมิต สองจิตอาวรณ์ สามเทพสังหรณ์ เทพสังหรณ์นี่ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับ คล้ายๆกับกรรมดีกรรมชั่ว แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ อันนี้จะเป็นลักษณะของ ญาติพี่น้องอะไรต่างๆ ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี หรือยังมีชีวิตอยู่ก็ดี เอากรณีที่ว่าล่วงลับไปแล้วนะ ไปเกิดเป็น อะไรต่างๆ ในภพภูมิ 31 ภูมิมาแหละ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ เปรต อสุรกาย สัตว์นรก หรือพวกเทวดาอะไรต่างๆ ก็ตาม ถ้าสมมติว่าเป็นเทวดาอย่างนี้ ถ้าจะมีเหตุเพศภัย หรือจะมีอะไรที่จะเป็นโชคเป็นลาภอะไรต่างๆ เขาก็จะมาเข้าฝันนะ เขาก็จะมาเข้าฝัน แต่แยกแยะให้ออกนะ อันหนึ่งติดอารมณ์ <laughs> อันหนึ่งมาจริงๆ นะ อันนี้เหมือนจริงเหมือนจังเลยนะ มาบอกจริงๆ หรือมีเหตุเพศภัยต่างๆ เหมือนมีคนมากระซิบว่าอย่าไปตรงนั้น อย่าไปตรงนี้นะ เราก็แคล้วคลาดอย่างนี้นะ พอเข้าใจใช่ไหม อย่างนี้ ส่วนมากจะมาประเภทนี้ แล้วก็ประเภท สัมภเวสี หรือประเภทที่ ได้รับบุพกรรม ได้รับวิบากกรรมประเภททุกข์ ก็จะมาปรากฏให้เห็นว่า ไม่ได้กินข้าวกินน้ำ ไม่ได้อะไรต่างๆ ใช่ไหม นั่นแหละ ทำบุญให้หน่อย อะไรให้หน่อย อย่างเงี้ย มันจะมีอยู่สองประเภท พวกที่ล่วงลับไปแล้ว ผู้ที่เป็น บุญเป็นเทวดาอะไรต่างๆ ก็จะมาช่วย ทีนี้อีกประเภทหนึ่งก็คือยังไม่ตายอย่างเงี้ย เป็นลูกเป็นหลานเป็นนั่นเป็นนี่ อยู่ๆ บางคนนะ ก็ถูกดลใจนะ ถูกดลใจให้มาขัดขวางเราในทางที่ไม่ถูกไม่ควร หรือจะมีเหตุเพศภัยก็มีลูกมีหลานคอยมาดักหน้าดักหลังไว้นะ เนี่ยก็เป็นลักษณะของเป็นลักษณะของเทพสังหรณ์ มันจะเป็นอย่างนี้ เทพสังหรณ์เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเทวดาอย่างเดียวนะ เทพสังหรณ์เนี่ยก็คนเป็นๆ ก็มี แล้วก็พวก สัมภเวสีอะไรต่างๆ ที่เป็นญาติพี่น้องมาขอส่วนบุญก็ดี ก็จะเห็นก็จะฝันเห็น นั่นเป็นประเภทนี้ อันสุดท้ายเขาเรียกว่าธาตุกำเริบ ธาตุกำเริบนี่ บางทีก็ฝันว่าคนถือมีดนะ ไล่ฟันไล่ฆ่า แล้วก็วิ่งหนี วิ่งก็ไม่รู้เป็นอะไรหน่วงเหลือเกิน วิ่งยังไงล่ะ วิ่งสุดชีวิตแต่ขานี่โอ้ slow motion อยู่อย่างนั้นแหละ เขาก็ตามก้นอยู่อย่างนั้น กลัวก็กลัว ตกใจตื่นมาเหงื่อแตกพลั่ก หิวน้ำหิวท่า เนี่ยเขาเรียกว่าธาตุกำเริบ ไม่มีอะไร บางทีก็ฝันว่า ผีหลอก ผีไล่หลอก ไล่บีบคอ วิ่งวิ่งไปก็บิน <laughs> บางทีก็บินขึ้นฟ้า บินไปเหมือนลูกนกเนี่ยนะ เอามือบินอย่างเงี้ยแว๊บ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  ไอ้เขาก็บินตามอย่างเงี้ย บินเท่าไหร่ก็บินหนีเขาไม่ได้ บินเหมือนมันไม่ไปไหนมันเหนื่อย <laughs> ตื่นก็มี บางทีก็ฝันว่าตกจากที่สูง อันนี้เกิดจากธาตุกำเริบก็คือดีไม่ปกติ นั่นแหละเขาก็เลยว่ายิ่งผู้เฒ่าผู้แก่หรือคนป่วยนะควรกินพวกน้ำขิงพวกน้ำอุ่นก่อนนอน ให้ดีให้เสลดนั่นแหละ มันที่มันติดอยู่ตามหลอดลมตามอะไรต่างๆให้มันไหลลงไป ให้มันหายใจสะดวกนะเวลานอนมันก็จะธาตุไม่กำเริบ ส่วนมากจะเป็นกับ คนแก่คนเฒ่าคนเจ็บคนไข้หรือคนกำลังจะป่วยอย่างเงี้ย คนกำลังจะป่วยนะเขาเรียกว่าธาตุกำเริบจะชอบฝันอะไรที่ว่าพิลึกกึกกืออย่างนั้นแหละ เหมือนคนจะฆ่าจะตีจะทุบจะตีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ประเภทนี้นะ ถ้าเป็นบุพนิมิตนะ ก็จะเห็นนะ ประเภทกรรมชั่วที่เราฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็จะเห็นคนมาฆ่า แต่ เทพไอ้ธาตุกำเริบนี่ไม่เหมือนกันธาตุกำเริบนี่มันจะให้ผลทางร่างกาย เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ตื่นขึ้นมาเนี่ยเหงื่อแตกพลั่กเลยแต่ถ้าเป็นบุพนิมิตฝันเห็นคนมาไล่ฆ่าไล่อะไรต่างๆไม่เหนื่อยนะแต่จะกลัวหวาดหวั่นตกใจ เนี่ยมันจะต่างกัน ถ้าธาตุกำเริบนี่พอตื่นมาร่างกายมันเหนื่อย เหงื่อแตกพลั่กอะไรต่างๆพวกธาตุกำเริบจะฝันร้ายพอธาตุกำเริบแล้วชอบฝันร้าย <coughs> อันนี้พูดย่อๆให้ฟังก็มีอยู่แค่นั้นแหละฝัน ส่วนที่เล่าให้ฟังเขาเรียกว่า <coughs> มรณาสันนวิถี ถามว่าเหมือนฝันไหมมันก็ ภวังค์เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> แต่มันคนละอย่างกันอันหนึ่งเขาเรียกว่าจุติ อันหนึ่งจุติจิตนะ ก็คือจิตมันจะเคลื่อน จิตมันจะเคลื่อนก่อนที่จิตมันจะเคลื่อนเขาเรียกมรณาสันนวิถี ก็คือมันต้องรับรู้คนที่ยังมีกิเลส อยู่ภายในจิตใจนะ มันยังมีการเกิดอยู่นะมีเชื้อของการเกิดแล้วทีนี้มันเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วนะมรณาสันนวิถีท่านแยกอยู่สามประเภท กรรมกรรมนิมิต คตินิมิต กรรมนิมิตกรรมนิมิตตารมณ์คตินิมิตตารมณ์ สามอย่าง คือการกระทำพูดภาษาบ้านเราก็คือการกระทำอันแรกคือการกระทำ ดีหรือชั่ว อันที่สองก็คือวัตถุ ที่เกื้อหนุนการกระทำ ในทางดีหรือชั่วอันที่สามก็คือภพภูมิเห็นภพเห็นภูมิเลย นี่จะมีอยู่สามลักษณะ คนที่มีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ยังมีกิเลสอยู่ จะเอาอารมณ์สามลักษณะ ไปรับรู้ก่อนที่จะจุติจิต จุติแปลว่าเคลื่อนหรือตายนะ ไม่ใช่เกิดนะ จุติแปลว่าเคลื่อนหรือตาย ปฏิสนธิคือเกิด <coughs> เนี่ย ก็คือพวกนี้จะไม่เหมือนฝันคนละอย่างกัน ไอ้ที่พูดเมื่อกี้ตกลงฝันหรือ เป็นในอารมณ์ก่อนจุติจิต นะ ฝัน แล้วสรุปแล้วมันฝัน สาเหตุมันมาจากอะไร ในสี่อย่างนี้บุพนิมิตจิตอาวรณ์เทพสังหรณ์ธาตุกำเริบ
ไม่น่าจะ เพราะว่าตัวเองโสโครกไม่ได้อาบน้ำเลย
เอามันเกี่ยวอะไรกับฝันไม่เห็นพุทโธไม่อาบน้ำ
ก็ว่า ท่องพุทโธมาตั้งนานทำไมถึงไม่นึกถึงตื่นมาหงุดหงิดเจ้าค่ะ
<coughs> อ๋อไม่รู้แหละพิจารณาเอาเองนะ <laughs> ไม่รู้รายละเอียดไม่ถามด้วย <laughs> รู้แค่นั้นพอ ก็ประมาณนั้นแหละ พระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนั้นท่านไม่ให้งมงาย ท่านสอนเรื่องเหตุทั้งนั้นแหละ บางคนฝันไปหาหมอดูเสร็จเลยไม่รู้ว่าธาตุกำเริบหรือเป็นอะไร หมอก็บอกว่าซวยทั้งนั้นแหละ <laughs> หมอดู <laughs> ซวยต้องแก้เคราะห์เสียเงินอีกแล้ว แต่พระไม่บอกอย่างนั้นนะ
ขอโอกาสเจ้าค่ะ ถ้าเกิดมีคนมาเรียกตอนกลางคืนแล้วเจ้าคะเป็นธาตุกำเริบหรือเปล่าเจ้าคะ
คนมาเรียกตอนกลางคืนหลับหรือว่ายังมีสติอยู่
หลับอยู่เจ้าค่ะ
หลับอยู่ มาเรียกกลางคืน
แล้วเหมือนมีคนมาเรียกกลางคืนแล้วเราก็ตื่นเลยเจ้าค่ะ
อ๋อ แล้วร่างกายเป็นยังไงล่ะ จากการวินิจฉัย เกิดความหวาดหวั่นเกิดอะไรไหมทางจิตใจก็ดีร่างกายก็ดี มีความรู้สึกยังไง
ไม่ค่ะ ไม่ได้หวั่นค่ะแต่
สงสั
มาเรียกบ่อยด้วยค่ะ
ยเฉยๆใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อ๋อ
พอเขาเรียกปั๊บเราก็ตื่นเลย
อ๋อบุพนิมิต ไม่ใช่ธาตุกำเริบอันนี้บุพนิมิต
เจ้าค่ะ
บุพนิมิต พูดก็จะเข้าข้างตัวเองเลยมหายิ้มรู้เลย <laughs> มหารู้เรื่องเลย พูดก็จะเข้าข้างตัวเอง คือมันเป็นบุญที่โยมทำอ่ะนะ คนที่มาเรียกคล้ายๆเขาให้สัญญาณว่า อายุเราน้อยแล้ว เราควรทิ้งบ้านทิ้งเรือนได้แล้วนะ ขวนขวาย ทานเราก็มีเยอะแล้วศีลสมาธิปัญญาเรามีพอหรือยัง เข้าใจไหมอย่างนี้
เข้าใจค่ะ
ทานเราก็ทำมาเยอะแล้ว อะไรต่างๆละศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ตัวเนี้ยเรามีหรือยัง เพราะว่าคนให้ทานอย่างเดียวนะ ถ้าไม่มีภาวนานี่ลำบากนะ อย่างนางมาริกาเห็นไหม นางมาริกาเทวีเนี่ยแกเป็นคนที่ทำบุญเก่งเก่งให้ทานเก่งและแกก็มีศีลด้วย แต่เสียอย่างเดียวแกขี้เกียจภาวนา ไม่ชอบภาวนาเลยหมู่เพื่อนชวนไปภาวนา ยาก ต้องเลี้ยงขัว พระเจ้าประเสนที่โกศลแกก็เหมือนเด็กน้อยเนาะ ก็ต้องคอยคุมเหมือนเด็กน้อยอย่างนั้นแหละเกเรพระเจ้าประเสนนั่น พระนางมาริกาก็เลยต้อง ก็เลยกลายเป็นข้ออ้างว่าไปภาวนากับหมู่กับเพื่อนไม่ได้ดอก ให้ทานรักษาศีลอยู่ว่างั้น รักษาศีลได้บ้างไม่ได้บ้างนะ <laughs> ก็อยู่บ้านเนาะบางทีก็กระทบกระเทือนบ้าง ก็ต้องใช้สติมากๆหน่อย แต่อย่างเราเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอก อย่าง นางมาริกาเนี่ยแกต้องเกี่ยวข้องกับผู้กับคนเยอะ บางทีก็มีอารมณ์บ้าง <laughs> มีอารมณ์หงุดหงิดบ้างอะไรบ้าง ทำเรื่องไม่ดีบ้างอะไรบ้างมันก็ได้สติ รู้ตัวทันก็เขาก็เลิกเพราะว่าเขามีศีลเป็นปกติแต่บางทีมันก็เผลอบ้างปุถุชนเนาะ ทีนี้แกทำบุญเยอะรักษาศีลทีนี้ก่อนตายปั๊บแกไม่มีภาวนาพอไม่มีภาวนานั่นนะ จิตกำลังมันน้อยไง สติมันน้อยพอสติมันน้อย มันดันพาไประลึกถึงสิ่งที่ไม่ดีก่อน แกเคยโกหกผัวไง ก่อนตายแกไม่ได้สารภาพไง คือร่างกายมันไม่ไหวแล้วจะอ้าปากสารภาพก็กระดิกพลิกแพลงไม่ได้แล้ว ก็เลยตายไปทั้งอย่างนั้นก็เลยไปตกนรกอยู่7 วัน <laughs> นี่แหละไม่มีภาวนา ก็เลยเล่าให้ฟัง ภาวนาสำคัญนะ ศีลสมาธิปัญญานั่นนะ สำคัญทานศีลภาวนาพระพุทธเจ้าก็สอนให้มีครบทั้ง3อย่าง ถ้าเทียบพูดเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยนะ ทานคนที่ให้ทานก็เหมือนคนมีเสบียง เวลาเราจะตายนะเหมือนคนที่จะเดินทาง เหมือนคนที่จะเดินทางไกลเดินทางออกจากบ้านจากเรือน ก็คือคนที่ให้ทาน ผู้ที่จะเดินทางเนี่ยเคยให้ทานก็คือคนที่มีเสบียงกลางมาก มีเสบียงกลาง แต่ถ้าไม่มีศีลร่างกายไม่สมประกอบไม่มีภาวนาก็คือไม่ฉลาด รู้เส้นทาง ไม่รู้ว่าจะไปไหนรู้แต่ว่าจะไป <laughs> อย่างนี้นะ แต่ทีนี้ถ้ามีศีลก็คือร่างกายครบบริบูรณ์แข็งแรง มีทานด้วยก็มีเสบียงกลางพร้อม แต่ไม่มีภาวนาก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนเหมือนกัน ไม่ฉลาดที่จะไปเส้นทางสมมติว่าจะไปบ้านนั้นเมืองนี้ก็ คิดอ่านอะไรไม่ออกก็ไปมันเรื่อยๆอย่างนั้นแหละถูกไม่ถูกไม่รู้ ส่วนมากจะหลงทางอย่างนะ นั่นแหละแต่ถ้ามีภาวนาก็คือเป็นคนฉลาด ถ้ามีเหตุเพศภัยระหว่างทางก็สามารถแก้ปัญหาได้ สามารถป้องกันภัยให้ตนเองได้ ภาวนาก็เลยสำคัญ อันนี้เล่าให้ฟัง ถ้าไม่มีอะไรเลยก็ น่าจะเป็นประเภทปุพพนิมิต น่าจะเป็นญาติเป็นพี่น้อง หรือเป็นเทวดาที่เขารักสมรักษาอยู่ตรงนั้นนะ เขาอาจจะให้นิมิต บอกเราว่า ของพวกนี้อย่าไปยึดมั่นถือมั่นนะพอตายไปแล้วเอาไปด้วยไม่ได้ นะ อายุเราก็น้อยแล้ว อะไร ก็คืออายุที่ผ่านมามันนับได้ แต่ต่อไปในวันข้างหน้ามันนับไม่ได้นะ ตอนนี้ควรขวนขวายสิ่งที่ควรขวนขวายเพราะอะไร เพราะเรามีกัลยาณมิตรแล้วนะ เรามีหมู่มีเพื่อนทางศีลทางธรรมแล้ว ผู้ประพฤติผู้ปฏิบัติ เราทำไมไม่ลองไปปฏิบัติกับเขาดูอะไรประมาณนี้นะ ปฏิบัติอยู่บ้านก็ได้ ศึกษาแล้วก็เอาไปปฏิบัติอยู่บ้าน มันมาไม่สะดวกก็ขยันภาวนาเอา อยู่ที่บ้านก็ได้ ไม่จำเป็นว่าต้องมาวัดก็ได้ อาศัยตามความสะดวก อันนี้พูดตามที่เล่าให้ฟังนะ ไม่ได้ไปเสียเงินเสียทองที่ไหนหรอก <laughs> นั่นแหละ แก้ไขที่ตนเองเอา ปรับปรุงที่ตนเองเอา เล่าให้ฟังแค่นั้นแหละ ฝนมาละ หายสงสัยแล้วเนาะ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ใช่ไหม อันหนึ่งเลย เล่าให้ฟัง ฝนก็มาไวแท้ <coughs> โอ้ มาเล่าเรื่องวินัย มาตรฐานวินัยของผู้ปฏิบัติให้ฟังนะ มาตรฐานของคนรู้ธรรมนะ มาตรฐานของคนรู้เห็นธรรมนะ หลักพื้นฐานของเขาต้องมีอะไร แต่ฝนมาแล้วเสียงสู้ฝนน่าจะไม่ได้ งั้นมหาก็บอกญาติบอกโยมหน่อยนะ เดี๋ยวจะบรรลุกันไม่มีวินัย ไม่มีธรรม ไม่มีวินัย แต่บรรลุกัน มรรคแปดไม่ครบ ไม่รู้เอาอะไรมาบรรลุ หลงๆ งมงายกัน พอบรรลุเสร็จก็สิล้มข้อวัตรข้อปฏิบัติเฮาอีก ว่าเป็นสมมุติ คนบ่เห็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกว่าธรรมวินัยนั่นแหละเป็นศาสดาแทนเพิ่น ผู้เห็นธรรมแต่บ่เห็นพระพุทธเจ้าแปลกบ่ บรรลุธรรมแต่บ่เห็นพระพุทธเจ้า บ่เอาวินัย ดูถูกพระพุทธเจ้า ข้ามพระพุทธเจ้าหมด ประหลาดเนาะ คนซุมื้อนี้ สมัยหมู่ผมก็ยังถือคักถือแน่แต่ครูบาอาจารย์ บ่รู้แล้วบ่รู้อีกอยู่บ่เซา <laughs> เนาะ พอละ ฝนมาละ คุยบ่ได้